สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้ก็ปะกั๋นแถมแล้วกับคำหล้าปาแอ่วนะเจ้า วันนี้บ่ได้ปาไปแอ่วไหนนะเจ้า ปาไปแอ่วตี้บ้านนี่ละเจ้า วันนี้จะปามาทำลาบไก่นะเจ้า <laughs> ลาบไก่มันเกี่ยวหยังกับเก๊าบ่าตืนนะเจ้า เก๊าบ่าตืน อันนี้เก๊าบ่าตืน หรือภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่าต้นกระท้อนนะเจ้าเนาะ <laughs> เห็นมีดแวบๆ เสียวสันหลังเลยนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาขูดนะเจ้า ขูดเปลือกบ่าตืนนะเจ้า อันนี้ก็ต้นบ่าตืนเนาะ หรือต้นกระท้อนนั่นเองนะเจ้า เปิ้นจะเอาเปลือกกระท้อนเนี่ย เอาไปลาบกับไก่นะเจ้า เพราะว่ามันจะผงดีนะ เปิ้นว่านะ มันจะผงดี มันจะบ่ติด มันจะบ่เหนียวนะเจ้า เวลาลาบออกมาเนี่ย เนื้อไก่มันจะทำหื้อกับเข้มข้นอะหยังประมาณนี้ เพราะว่ากระท้อนบ่าตืนเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวนะเจ้า ตะกี้ถามป้อว่าเอาเปลือกบ่าลิดไหม้บ่นะ ป้อบอกว่าเปลือกบ่าลิดไหม้เนี่ย หรือว่าเปลือกเพกาเนี่ยเนาะ มันจะมีรสชาติตี้เข้มข้นนะเจ้า เผ็ดนะเจ้า เพราะฉะนั้นก๋านตี้เฮาจะมาทำกับข้าวเนี่ย ถ้ามันเผ็ดล้ำไปมันก็บ่อร่อยเนาะ ก็เลยเลือกเอาเป๋นเปลือกบ่าตืน ปะ เฮามาขูดเปลือกบ่าตืนกั๋น
ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็ต้องมาเลือกเอาต้นกระท้อนนะเจ้า เฮาจะเอากิ่งใดนะเจ้า เฮาก็ต้องดูต้นแน่นๆ นะเจ้า ตบดูแล้ว โอ้ย แน่นจ๊ดเลยนะเจ้า กิ่งนี้เนาะ เลือกเอากิ่งนี้เลยนะเจ้า จากนั้นเฮาก็ถาก ถาก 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 ถากเปลือกมันออกก่อนนะเจ้า หื้อมันเหลือแต่เนื้อตังในมันนะเจ้า มันจะเป๋นสีชมพูอ่อนออดฮอดนะเจ้าเนาะ จากนั้นเฮาก็จะเริ่มขูดๆ กั๋นเนาะ แต่ต๋อนนี้เฮาเอาในวงกว้างก่อนละกั๋นเนาะ โอ้ย แข็งขนาดดูพอดู ง้างแล้วง้างแหมนะเจ้า โอ้ นี่ลอหน้าต๋าของมันนะเจ้า หน้าต๋าของเปลือกเก๊าบ่าตืนนะเจ้า หรือว่าต้นกระท้อนนั่นเองนะเจ้า อื้อหือ สีอ่อนแต๊อ่อนว่าชมพูเนาะ โอ้ งามแต๊งามว่าเนาะ น่ากิ๋นเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่ว่ายังบ่เกยกิ๋นเนาะ หลายๆ คนนี่เจื้อเลยนะคะ บ่เกยกิ๋นในสูตรนี้นะเจ้า เอาละนะเจ้า อันนี้เฮามาเริ่มขูดกั๋นเนาะ ได้ทีละน้อยละน้อยนะเจ้า ต้องเอาบางๆ นะเจ้า ต้องใจ๋เย็นๆ นะเจ้า ก่อยๆ ขูดเอาทีละน้อยละน้อยละน้อยนะเจ้า เฮาก็กะประมาณเอาเนาะว่าขนาดเต้าใดนะเจ้า ถึงจะเพียงพอต่อก๋านตี้เฮาจะเอาไปลาบไก่นะเจ้า จะทำหื้อเนื้อไก่นี่นุ่มตวยนะเจ้า แล้วก็บ่มีน้ำนะเจ้า บ่ทำหื้อไก่นี่มีน้ำแฉะนะเจ้า ลาบไก่นี่มันต้องออกเหนียวๆ หน่อยเนาะ แต่ถ้าว่ามันจะแฉะเนี่ยมันก็บ่ลำนะเจ้า สูตรก๋านเยียะนี่มันต้องเข้มข้นนะเจ้า มันต้องทำหื้อแบบละเอียดนะเจ้า ทำหื้อแบบว่าจะต้องใส่ใจ๋ในก๋านทำนะเจ้า ถ้าทำบ่ดีเนี่ย มันจะคาว มันบ่ลำนะเจ้า มันจะแจ๊ะๆ แมะๆ เนี่ย บางคนก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปตวยอี้เนาะ แต่สูตรบ้านเฮาบ่ใส่นะเจ้า นี่ เฮาได้มาแล้วนะเจ้า ตวยอี้ตะปอละกะหา นักอะละเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาเอาไปหื้อป้อผ่อเนาะว่าตวยอี้มันจะปอก่อนะเจ้า งามอะละ งามอะละ อ่ะ ระหว่างตี้เดินกลับบ้านนะเจ้า ก็มาปะใส่ใบบ่านาวนะเจ้า เปิ้นบอกว่าใบบ่านาวเนี่ยเอาไปทอดกรอบๆ นะเจ้า เอาไปกับลาบไก่นี่ลำขนาดเลยนะเจ้า นอกจากลำแล้วนะเจ้า ยังมีประโยชน์แหมตวยนะเจ้า อันนี้ออร์แกนิก 100% นะเจ้า หันแมงบ้งก่อ <laughs> อ้าว ป้อบอกว่า โห ได้ละกา ไอ้นี่ ป้อบอกว่า โอ้ อันนี้ก็มาเอาเหมือนกั๋นเนี่ย แต่ว่าป้อนี่แบบ โหย โบราณมากเลยนะเจ้า ใจ๊พร้าหัวนะเจ้า ขูดเอานะเจ้า อ่ะ อันนี้ก็จะเป๋นแหมตี้นึ่งนะเจ้า แบ่งเบาหน้าตี้กั๋นไปนะเจ้า ตอนนี้ก็จะเป๋นหน้าตี้ของอานะเจ้า อาก็จะมีหน้าตี้ซอยหอมขาวหอมแดงนะเจ้า จะไคร้ใบมะกรูดเนาะ เดี๋ยวเปิ้นก็จะเอามาหมี่นะเจ้า อันนี้แผนกหมี่นะเจ้า <laughs> แผนกเครื่องปรุงนะเจ้า แอ็กเซสซอรี่ต่างๆ เนาะ นี่ ก๋านปลอก นี่เริ่มเจียวแล้วนะเจ้า โอ้ หอมตลบอบอวนไปทั่วสวนเลยนะเจ้า <laughs> ตอนนี้เฮาอยู่บ้านสวนนะเจ้าเนาะ หอมขาวไปแล้วนะเจ้า เจียวแล้วก็จะไคร้นะเจ้า จะไคร้เจียวมา หลังจากตี้เจียวจะไคร้เสร็จแล้วนะเจ้า ก็จะมาดูไก่กั๋นนะเจ้า ป้อบอกว่าไก่เนี่ย ถ้าคนเยียะบ่จ่างเนี่ย มันจะคาวนะเจ้า ป้อบอกว่าก๋านลกไก่เนี่ยก็ต้องลกเป๋นๆ เลยนะเจ้า ลกไก่เป๋นๆ เลยนะเจ้า บ่ดีเอาไปลวกน้ำก่อนนะเจ้า ลกขนออกหื้อหมดนะเจ้า ห้ามเอาน้ำใส่เลยนะเจ้า ห้ามหื้อไก่โดนน้ำแม้แต่น้อย เพราะว่าถ้าไก่โดนน้ำเนี่ย มันจะทำหื้อไก่เนี่ยคาวนะเจ้า กิ๋นแล้วมันบ่ลำเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นก๋านต้มอะไหล่นะเจ้า อะไหล่นี่ก็พวกกระดูกนะเจ้า พวกแข้ง พวกหัวนะเจ้า พวกปีกนะเจ้า เฮาก็จะดังไฟนะเจ้า แบบใจ๊แบบโบราณนะเจ้า ก็คือก๋านทำกับข้าวอร่อยตี้มันมีรสชาติหอมหวานเนี่ย เปิ้นก็จะใจ๊หลัวใจ๊ถ่านนะเจ้า โห ดมขังบ่ขังก็ผ่อหม้อเอาเต๊อะนะเจ้า <laughs> ดำคึลึนะเจ้า อ่ะ ใส่ลงไปก็ปรุงรสนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเครื่องในนะเจ้า แอ็กเซสซอรี่เหมือนกั๋นนะเจ้า ก็จะมีเครื่องในมีหนังนะเจ้า อันนี้เฮาซอยไว้แล้วเนาะ เฮาเตรียมตี้จะเอาไปหมี่เหมือนกั๋นเจ้า หมี่หื้อมันกรอบๆ นะเจ้า พอเฮาเอาโรยเข้าไปในลาบเนี่ย โอ้ย มันจะลำนะเจ้า มันจะเพิ่มรสชาติของลาบไก่มานักขนาดนะเจ้า หลังจากตี้หมี่แล้วนะเจ้า เฮาก็มาลาบไก่ต่อนะเจ้า นี่ลงไปแล้วนะเจ้า ตี้เฮาไปขูดมาตะกี้เนาะ เนื้อของต้นบ่าต้องนะเจ้า ลาบลงไปกับไก่นะเจ้า จากนั้นเฮาก็แวบมาเด็ดใบมะหนุนนะเจ้า <laughs> ใบมะหนุนข้างฮั้วนี่นะเจ้า เด็ดมาเลยเจ้า สัก 10 ใบนะเจ้า เพื่อเฮาจะเอามาหมี่เนาะ หมี่กรอบ หันซ้ายหันขวาขาดหยังจ้า หันใบบ่าหนุน โอ้ ใบบ่าหนุนก็กิ๋นได้นะเจ้า แวะมาเด็ดหื้อหน้อยนะเจ้า จากนั้นก็ปิ๊กมาลาบไก่ต่อ <laughs> พักคอนะเจ้า พักคอ ลาบหื้อมันแหลวๆ นะเจ้า ลาบหื้อมัน โอ้ หื้อเข้ากับเนื้อของเปลือกกระท้อนนะเจ้า เปลือกบ่าต้องนี่นะ ลาบเข้าไป ลาบ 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 มีแฮงเต้าใดลาบนะเจ้า จากนั้นเฮาก็นำแก่นคอไก่นะเจ้า เอามาตุ๊บก่อน ใจ๊สันมีดนะเจ้า ตุ๊บ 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 สุดแฮงเกิดเลยนะเจ้า ตุ๊บหื้อมันแหลวๆ นะเจ้า จากนั้นก็ลาบนะเจ้า ลาบแบบว่าบ่หื้อฮู้เลยว่านี่คือแก่นคอไก่นะเจ้า ลาบแหลวแพะแหลวแผ่นปู้นเนาะนะเจ้า ลาบเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็เอาไปผสมกับเนื้อไก่นั่นนะเจ้า ตี้เฮาลาบนั่นนะ โอ้โห ตุ๊บแตะตุ๊บว่า ตุ๊บเขียงกั๋วบิ่งหมดพอฮะ ตุ๊บ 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 จากนั้นก็ลาบนะเจ้า ลาบ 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 ลาบหื้อมันแหลวๆ นะเจ้า ถ้าลาบบ่แหลวก็กึ๊ดเถิงคนตี้เฮาจังๆ นะเจ้า แล้วก็ลาบเข้าไปนะเจ้า <laughs> รับรองแหลวแพดแน่นอนนะเจ้า อ้าว จากนั้นลาบแล้วนะเจ้า ขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะมาปั้นน้ำออกนะเจ้า ก่อนอื่นเฮาต้องใส่ถุงมือก่อนเนาะ วันนี้ถุงมือบ่มี มีแต่ถุงแซวๆ นะเจ้า อันนี้เฮาก็ต้องมากั้นน้ำมันออกก่อนเนาะ เอาน้ำมันออกหื้อแห้งตี้สุดนะเจ้า อันนี้คนข้อบ่แข็งเนี่ยบ่ได้นะเจ้า ต้องใจ๊ข้อแข็งๆ นะเจ้า แข็งสุดๆ เลยนะเจ้า เอาละเจ้า บีบหื้อหมดๆ นะเจ้า บีบหื้อหมดหื้อเสี้ยงเลยนะเจ้า เฮาลาบเต้าใดเฮาก็บีบออกหื้อหมดเนาะ เออ ใส่ถุงมือตวยนะเจ้า ถุงมือเฮาบ่มีเนาะ อย่างตี้บอกไปนะเจ้า ก็ใจ๊ถุงแซวๆ เนาะ เพราะว่าต๋อนนี้เฮาอยู่บ้านสวนนะเจ้า บ่ได้อยู่ในบ้านเนาะ อุปกรณ์เครื่องใจ๊เครื่องมืออาจจะบ่พร้อมเพรียงนะเจ้า โอ้โห บีบแตะบีบฝานะเจ้า บีบออกหื้อหมดหื้อเสี้ยงนะเจ้า บ่ดีหื้อน้ำเหลือนะเจ้า มีแฮงเต้าใดบีบเต้าอั้นนะเจ้า บีบแล้วก็จะเป๋นก้อนๆ เยียะๆ เจ้า พอเป๋นก้อนจะอี้เสร็จแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอามาวางไว้ก่อนนะเจ้า เอามาวางไว้หื้อมันเป๋นระเบียบเรียบร้อยนะเจ้า เพื่อเตรียมตี้จะเอาสูนกับพริกลาบนั่นเองนะเจ้า นี่ใก้แล้วแล้วนะเจ้า น้ำนี่เฮาก็บ่ได้เอาขว้างนะเจ้า ในจานนี่เฮาก็จะใจ๊จิ๊นไก่กับเปลือกเต้าอั้นนะเจ้า นี่เสร็จแล้วนะเจ้า เฮาก็มาคน คน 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 จะหันได้ว่ามันบ่แจ๊ะเลยนะเจ้า บ่มีน้ำเลยนะเจ้า เครื่องปรุงลงไปนะเจ้า ก็จะมีพริกลาบนะเจ้า ตี้เฮาคั่วสำเร็จมาแล้วเนาะ จากนั้นก็เติมเกลือนะเจ้า แล้วก็ผงปรุงรสเข้าไปนะเจ้า จากนั้นก็ชิมหื้อมันอร่อยๆ เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะมาหมี่เครื่องหมี่นะเจ้า หมี่เครื่องในนะเจ้า ก็จะมีหนังนะเจ้า มีตับไตไส้พุงเนี่ย เฮาก็เอามาหมี่หมดเลยนะเจ้า โอ้ สว่าลงไปละ เนี่ยนะเจ้า น้ำมันกระเด็นหล่นกั๋น ขับคิดขับไขว่ไปปะ <laughs> หมี่แล้วนะเจ้า ได้ตี้ละ ตักออกนะเจ้า อันนี้เฮาหมี่ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ ก็จะมีหอมนะเจ้า มีขิงเพิ่มรสชาติ เพิ่มความหอมนะเจ้า แล้วก็ลดความคาวตวยนะเจ้า อันนี้ก็เริ่มลงไปนะเจ้า แอคเซสซอรี่หรือว่าเครื่องต่างๆ ตี้เฮาหมี่ไว้ตะกี้นะเจ้า เอาไปลงผสมผสานกั๋นในเครื่องปรุงนี่หมดเลยนะเจ้า เฮาก็เอาลงไปตี้ไก่นี่ทั้งหมดเลยนะเจ้า โอ้โห เสร็จแล้วก็บีบกั้นหื้อมันเข้ากั๋นตี้สุดเลยนะเจ้า เพราะว่าปากนี่คงเอาบ่อยู่นะเจ้า ต้องมือนะเจ้า <laughs> ลำนะเจ้า ขี้มือนี่ลำเน่อ เอ๊ะ ใส่เกลือลงไปแหมน้อยนะเจ้า เปิ้นว่าจ๋างเกลือก้าหา ไอ้นี่ จิ้มผ่อตะกี้เนาะ ก็เลย อ่ะ ใส่ลงไป ผักป้อม ใบหอม ใบผักชีฝรั่งนะเจ้า หรือว่าหอมป้อมเป้อนะเนาะ หอมแดงซอยนะเจ้า ใส่ลงไป หอมปะโถ น้ำลายไหลเนาะ ใค่จิ้มสักกำตะ เดี๋ยว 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 ใจ๋เย็นๆ
อันนี้ลาบไก่เฮานะเจ้า ใก้จะเสร็จละ
ลาบไก่เมียง
เฮามาจิ้มกั๋นสักหน่อยเนาะ
ไก่เมียงเจียงฮายเจ้า
ลำขนาด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สักกำเนาะเจ้าเนาะ เหมาะ
ข้าวเหนียวฮ้อน
ใผบ่ได้กิ๋นนี่นะ เสียใจ๋ขนาดเลยนะเจ้า เครื่องปรุงนี่เต็มพิกัดเลยนะเจ้า สุดยอด
แล้ว
อันนี้เฮาก็ก๋นออกมาแล้วนะเจ้า หน้าต๋าเรียบร้อยแล้วนะเจ้า รสชาติได้ หน้าต๋าได้นะเจ้า จากนั้นเฮาก็จะมาดูผักกับกั๋นนะเจ้า ก็จะมีสะเลียมหวานนะเจ้า สะเลียมหวาน จากนั้นก็จะมีผักกระถินนะเจ้า กระถินดินรั่ว เป๋นกระถินเมียงนะเจ้า ถั่วฝักยาวนะเจ้า แล้วก็ผักกาด ผักจีนะเจ้า รวมไปถึงผักข้าวตองนะเจ้า ใบบ่ายมเนาะ หลายอย่างเลยนะเจ้า จ๋ำบ่ได้ละ มีนักล้ำไป <laughs> รวมอยู่ในถาดเดียวกั๋นเนี่ยนะเจ้า ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนะเจ้า ผักนี่นะ เป๋นผักตี้เฮาปลูกเองทั้งหมดเลยนะเจ้า ออร์แกนิก 100% นะเจ้า บ่ใส่สารเคมีใดๆ ทั้งสิ้นนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นเครื่องทอดกรอบนะเจ้า ก็จะมีใบมะกรูด มะนาวนะเนาะ ตี้เฮาใส่ไปตะกี้นะ อะโลโลโล หีบไปแล้วนะเจ้า หนึ่งพรวดนะเจ้า เอาละ โอดละเจ้า โอดละเจ้า โอ้โห ลำขนาด <laughs> ลำแต๊ลำว่านะเจ้า มาละ นี่แหมโอดนึ่งนะเจ้า โอ้ย ลำแต๊ว่านะเจ้า ลาบสามัคคีนะเจ้า <laughs> เอาแล้วนะเจ้า เขาโอดกั๋นแล้วนะเจ้า อย่าขอโอดพ่องนะเจ้า โอ้ย หลุดมือ หลุดมือ เอาแหมใหม่ เอาแหมใหม่ เอานักๆ เอานัก เต็มกำเต็มมือแล้วบ่ อ้าปากเลยเจ้า อ้าปากกว้างๆ เจ้า อ้าม โอ้โห ลำแต๊ลำว่านะเจ้า ใผอยากจะกิ๋นลาบไก่นะเจ้า ก็ไปทำกั๋นได้นะเจ้า กับผักกับแหมน้อยนะเจ้า เผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ อุ้ย ลำกลมกล่อมนะเจ้า ลาบเจียงฮายนะเจ้า ใผอยากกิ๋นลาบไก่นะเจ้า ก็ไปซอกกิ๋นได้นะเจ้า หรือว่าจะไปกิ๋นตี้เจียงฮายก็ได้นะเจ้า แต่ว่านัดล่วงหน้าหน่อยเนาะ เพราะเฮาจะต้องจับไก่ก่อนนะเจ้า ต่อไปจะปาไปตี้ไหนนั้นก็รอฟังแหมกำนะเจ้า ว่าเฮาจะปาท่านผู้ชมไปกิ๋นไปแอ่วตี้ไหนนั้นนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้า วันนี้สวัสดีเจ้า